สวัสดีค่ะ วันนี้ต้อยจะมาพาทุกคนส่งฮิวกันนะคะ ทำจิตใจให้สดใสร่าเริง คิดถึงแต่สิ่งที่เรารัก คิดถึงแต่พลังงานที่ดี สิ่งแวดล้อมที่ดี พลังงานบวก เท่านั้นนะคะ จะเริ่มแล้วนะคะ <coughs> ขอให้ความลับของจักรวาลในมิติต่างๆทุกมิติ ที่ถูกปิดบังเอาไว้ ได้เปิดเผย ให้เราได้เรียนรู้ และได้รู้ถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล ที่อยู่ในทุกๆสิ่ง ให้เราได้รับการปกป้อง ให้เราได้เรียนรู้อย่างปลอดภัย ขอให้เปิดเผยต้นกำเนิดที่แท้จริงของฉัน ในระบบโลกอื่น และมิติที่สูงกว่า ในเวลากลางคืน ตอนที่ร่างกายของฉันกำลังหลับ ในขณะที่ตัวตนที่แท้จริงของฉัน ออกสำรวจจักรวาลนั้นยิ่งใหญ่หลากหลายมิติ อย่างปลอดภัย ช่วยให้ฉันได้รู้จักตัวตนที่สูงกว่าที่แท้จริงของฉัน ว่าฉันเป็นใคร พร้อมกับความทรงจำที่ถูกปิดเอาไว้ จากโลกกายภาพนี้ อย่างฉลาด และเข้าใจ ก่อนที่ฉันจะมายังโลกใบนี้ พร้อมกับความทรงจำที่หายไป เปิดเผยอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในความฝันของฉัน ถึงประสบการณ์ของฉัน ที่มีอยู่ในจักรวาลหลากหลายมิติ ฉันพร้อมที่จะเดินทางอย่างตื่นรู้ เพื่อไปหาพระผู้สร้าง ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง และคอยช่วยเหลือทุกสรรพสิ่ง ในจักรวาลนี้ อันกว้างใหญ่หลากหลายมิติ ฉันรู้ว่าฉันสามารถที่จะจดจำประสบการณ์ตัวตนที่แท้จริงของฉัน ว่าฉันเป็นใคร และรู้ว่าฉันจะร่วมสร้างสรรค์ได้ยิ่งขึ้นไปอย่างไร กับพระผู้สร้าง ผู้เมตตา ที่ผู้คนบนโลกเรียกว่าสิ่งมีชีวิตอันสูงสุด และฉันพร้อมที่จะออกจากกายเนื้อของฉัน เป็นการชั่วคราว เพื่อเดินทางกลับบ้าน และกลับมายังกายเนื้อของฉัน อีกครั้ง อย่างบีอิ้งที่เป็นอิสระ เพื่อช่วยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ยกระดับพลังงานดาวเคราะห์โลก ผู้คน และมิติที่ต่ำกว่าทั้งหมด ของจักรวาลหลากหลายมิติ ที่ยิ่งใหญ่ให้สูงขึ้น ฉันพร้อมที่จะเดินทางอย่างตื่นรู้ เพื่อไปหาพระผู้สร้าง ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง และคอยช่วยเหลือทุกสรรพสิ่ง ในจักรวาลนี้ อันกว้างใหญ่หลากหลายมิติ ฉันรู้ว่าฉันสามารถที่จะจดจำประสบการณ์ตัวตนที่แท้จริงของฉัน ว่าฉันเป็นใคร และรู้ว่าฉันจะร่วมสร้างสรรค์ได้ยิ่งขึ้นไปอย่างไร กับพระผู้สร้าง ผู้เมตตา ที่ผู้คนบนโลกเรียกว่าสิ่งมีชีวิตอันสูงสุด และฉันพร้อมที่จะออกจากกายเนื้อของฉัน เป็นการชั่วคราว เพื่อเดินทางกลับบ้าน และกลับมายังกายเนื้อของฉัน อีกครั้ง อย่างบีอิ้งที่เป็นอิสระ เพื่อช่วยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ยกระดับพลังงานดาวเคราะห์โลก ผู้คน และมิติที่ต่ำกว่าทั้งหมด ของจักรวาลหลากหลายมิติ ที่ยิ่งใหญ่ให้สูงขึ้น หลังจากนั้น นั่งสมาธิ สัก10นาที ถึง15นาที หรือว่าใครจะนั่งมากกว่านั้นก็ไม่เป็นไร พอนั่งสมาธิเสร็จแล้ว ให้ ทุกคน บอกกับ Being ไปว่า ขอให้ Being ปิด Implant ให้ด้วย เอา Implant ออกให้ ให้เอา Secondary Implant ออกให้ และให้พาเข้ามิติอย่างปลอดภัย ขอให้จำความฝันได้ชัดเจน และฉันจะจำความฝัน ได้ชัดเจน ขอให้ Being ทุก Being ไม่ว่าจะเอ่ยชื่อหรือว่าไม่ได้เอ่ยชื่อก็ตาม เราอาจจะไม่รู้จักชื่อเขา แล้วก็บอกไปว่า ขอให้ Being ปรับเปลี่ยนระบบของร่างกายใหม่ ให้รีเซ็ตร่างกายของเราใหม่ ให้มี DNA ใหม่ ให้ปรับระบบ ร่างกาย ระบบประสาท ระบบจักระของเรา และระบบ DNA ของเรา และ ขอบคุณ Being ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณ Being นึกภาพถึง Being ขอบคุณปรมาจารย์ ขอบคุณครูรู้ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณคนในครอบครัวของเรา ขอบคุณจักรวาล ที่ให้ความอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งเรื่องการงาน การเงิน และความรัก ขอบคุณสำหรับความอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ ให้หลับด้วยรอยยิ้ม ให้หลับในพอร์ทัล ให้หลับด้วยความสุข สวัสดีค่ะ